สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกท่านเลยนะคะสวัสดีจวดๆเนาะนะคะวันนี้นะคะอากาศนะคะเย็นนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังสถิตินี้นะคะเด่นล่างท่านผู้ชมนะคะเราก็ใช้นะคะสถิติเก่าที่ออกไปเนาะนะคะ4046นะคะ27นะคะเราใช้นะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย3ครั้งบวกกันนะแล้วก็หลักสิบนะคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะบวก0แล้วก็บวก2บวก2และบวก1นะแล้วก็บวก3สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ6 3 18 18บวกกับ4นะคะเป็น22บวก0ได้22ใส่2นะคะ2บวก2เป็น4 4 2เป็น6 6 1เป็น7 7 3เป็น10นะคะผลรางวัลที่ออกไปนะคะเด่นล่างนะคะผู้ชม095นะคะกับ64นะคะ64นะคะต่อไปนะคะ5 3 15 15นะคะบวกกับ9นะคะก็จะเป็น24บวก0ได้24ใส่4 4บวก2นะคะเป็น6 6 2เป็น8 8 1เป็น9 9 3เป็น12นะคะต่อไป5 4 9 8 4นะคะสถิตินี้นะคะมา2ตัว ล่างผู้ชมฮะสูตรนี้นะคะเด่นล่างนะต่อไปนะคะ5 2เป็น10เป็น14 9 3 27 27บวกกับ14นะคะ ก็เป็น41บวก0ที่41ใส่1 1บวก2เป็น3 3 2เป็น5 5 1เป็น6 6 3เป็น9นะคะ6 7 7 5 6นะคะ7 7 5 6นะคะสถิตินี้มา2ตัวล่าง สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ6 2 12นะ12บวก7เป็น19 7 3 21นะ21บวก19เป็น40บวก0ได้40ใส่0 0บวก2ได้2 2 2เป็น4 4 1เป็น5 5 3เป็น8นะ ท่านผู้ชมนะต่อไป นะเมื่อวานนี้5 4 5นะฮะกับ48นะฮะเด่นล่าง5 2เป็น10นะฮะ10บวก4เป็น14 5 3 15นะฮะ15นะคะบวก14นะคะก็เป็น29บวก0ได้29ใส่9นะฮะ9บวก2เป็น11ใส่1 1บวก2เป็น3 3 1เป็น4นะฮะ4 3เป็น7นะฮะสูตรล่างนะคะจะมี91 93 94 97นะฮะ74นะ74 73 74 73 71แล้วก็43สูตรนี้สูตรล่างนะคะ สูตรล่าง นะสูตรล่างท่านผู้ชมนะ Subscribe ไลค์แชร์อาจารย์ด้วยเด้อนะคะขอให้เฮงเฮงเฮงนะคะขอให้ปังปังนะ นะขออภัยปากกาหมดนะ แล้วเจอกันเนาะสวัสดีค่ะ